มงลง โรส รสลิน ธนดลพาณิชย์ คว้ามิสซุปเปอร์ไอดอลไทยแลนด์ พร้อมบินลัดฟ้าประกวดต่อเวทีระดับโลก Miss Model of the World 2022 นาทีแห่งความระทึกกำลังจะเริ่มขึ้น เมื่อพิธีกรประกาศผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายที่มาในชุดราตรีและตอบคำถามชิงไหวชิงพริบ หลังจากคณะกรรมการรวบรวมคะแนนจึงประกาศผลผู้ผ่านเข้ารอบ 3 คนสุดท้าย
ครับผมนะครับ
สำหรับผู้คว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 มิสซูเปอร์ไอดอลไทยแลนด์
และก่อนที่จะประกาศรางวัลครับ
2022 ได้แก่
วันนี้เรามีคนที่เคย
บีบี วิชยาอิสระสุนทร
ได้มงกุฎ Model of the World Search เป็นตัวแทนประเทศ
วงศ์ รางวัลรองอันดับ 1 มิสซูเปอร์ไอดอลไทยแลนด์ 2022 ได้แก่ เกต เกษราภรณ์ พงษ์เอื้อ และผู้ที่คว้ามงกุฎสายสะพายและเงินรางวัลมูลค่ารวม 1 ล้านบาทได้แก่ โรส รสลิน ธนดลพาณิชย์ โดยมีนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจ จามิกร ที่เคยคว้ามงใหญ่ได้เป็น Miss Model of the World ปี 2004 ที่ประเทศจีน เป็นผู้สวมมงกุฎให้กับ Miss Super Idol Thailand 2022 ในค่ำคืนที่พิเศษนี้
ค่ะวันนี้นะคะโรสก็ดีใจมากค่ะ ความฝันของโรสนะคะ เป็นจริงแล้วค่ะ กับการเป็นนางแบบระดับโลกค่ะ
เกดนะคะ วันนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ มันเกินคาดมากๆยังไงเกดก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเกดมาตลอดนะคะ แล้วก็ยินดีกับพี่โรสด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็บีบีค่ะ วันนี้ก็ทำเต็มที่สุดแล้ว แล้วก็ดีใจกับผลที่ออกมามากๆค่ะ ก็จะส่งกำลังใจให้น้องโรสนะคะ ไปถึงจุดหมายให้ได้ค่ะ
วันนี้นะคะก็อยากจะบอกครอบครัวนะคะ ว่าวันนี้หนูทำสำเร็จแล้วนะคะ จากตอนแรกที่แอบไปแม่ไปประกวดนะคะ วันนี้ไม่ต้องแอบแล้วก็ได้มงด้วยค่ะ ก็ต่อไปนะคะก็ต้องไปฝึกให้มากกว่านี้นะคะ ไป train ในเรื่องของภาษานะคะ แล้วก็การเดินและที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของความสามารถพิเศษค่ะ ก็จะฝึกฝนให้ดีนะคะ ก่อนที่จะไปประกวดที่ดูไบค่ะ
หนูมั่นใจว่าพี่โรสได้ไปแน่นอน หนูคอย support พี่โรสดีกว่าค่ะ ยังไงก็เตรียมพร้อมตลอดทางเสมอแล้ว ถ้าพี่โรสมีอะไรก็เรียกหนูได้ตลอด หนูพร้อม support พี่โรสเสมอค่ะ
ก็ดีใจกับน้องโรสด้วยนะคะ มีอะไรปรึกษากันได้ตลอดค่ะ
ที่โรสเต้นนะคะจะเรียกว่า Solo Latin Dance ก็ที่ฝึกไปโรสฝึกได้แค่อาทิตย์เดียว แต่ว่าความสามารถพิเศษอันนี้นะคะเราก็จะฝึกฝนแล้วก็แน่นอนค่ะว่าจะนำไปโชว์ที่ต่างประเทศค่ะ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าจงอย่าให้ใครมาดูถูกความฝันของเรา วันนี้โรสทำได้นะคะ ได้เป็นนางแบบและที่สำคัญโรสเตรียมพร้อมที่จะไปเป็นนางแบบระดับโลก เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาดูถูกความฝันของเราเอาชนะใจตัวเองให้ได้ค่ะขอบคุณครอบครัวนะคะ ขอบคุณพี่เลี้ยงและทุกๆคนนะคะ ที่คอย support โรสนะคะ ตั้งแต่เวทีแรกจนถึงเวทีนี้ที่โรสประสบความสำเร็จนะคะ ได้มงกุฎขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจค่ะ และโรสจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณครอบครัวนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกองประกวด Miss Super Idol Thailand แล้วก็ท่านคณะกรรมการทุกคนที่มองเห็นถึงศักยภาพของพวกเราทั้ง 3 คนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็บี บีนะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะบอสส้มที่จัดเวทีดีๆ อย่างนี้ขึ้นมา เป็นการสานฝันของบีบีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ติดตามเวทีนี้ด้วยค่ะ Miss Super Idol นะคะ รับรองว่าเด็ดแน่นอนค่ะ